ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั้นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 1 99 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง LINE หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาแล้วนะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ผม Nakarin มีดหมอได้เข้ามาทักทายนะครับได้เข้ามาพูดคุยนะครับพบปะกับแฟนคลับทุกๆท่าน และที่สำคัญครับก่อนอื่นผมก็ต้องกล่าวยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางของครูบาอาจารย์อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง นะก็ วันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ได้นำเอาเกี่ยวกับเครื่องรางต่างๆนะครับโดยเฉพาะก็คือในเรื่องของมีดหมอนะ วันนี้นะครับเปรียบเสมือนก็ได้ รวบรวมนะครับนะมีดขนาดจิ๋วขนาดเล็กนะครับนะจะเป็นมีดสลิกาปากกา ด้ามงาฝักงาหรือจะเป็นในเรื่องของด้ามไม้ฝักไม้นะครับนะก็ นำเอามานะครับนะ วางให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะครับนะ พูดถึงมีดปากกาเนี่ยบางท่านก็คิดว่านะครับมีเฉพาะด้ามงาฝักงานะครับนะวันนี้ก็เลยได้นำเอา ปากกาด้ามไม้นะครับฝักไม้ด้ามตัดนี่นะ ด้ามไม้ฝักไม้ด้ามจำปีนะ นะครับแล้วก็ด้ามไม้ฝักไม้เป็นด้ามตัดนะครับนะเป็นมีดปากกานะเป็นไซส์จิ๋วนะครับนะ มีความยาวอยู่ที่ก็ไม่เกิน5นิ้วนะครับนะเฉพาะใบอยู่ที่ 2.5 รวมด้ามฝักก็5นิ้วเป๊ะเลยนะ ส่วนสลิกาจิ๋วนะครับนะด้ามงาฝักงาก็ รวมด้ามฝักก็อยู่ประมาณสัก ไม่เกิน2นิ้วนะครับนะ2นิ้วนิดๆนะ นี่นะครับก็วางไว้ให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะ มีมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมแล้วก็จะเป็นมีดยุคต้นนะครับนี่นะเป็นด้ามไม้เนี่ยจะเป็นมีดยุคต้นนะ แล้วก็วางไว้ด้านบนนะครับเป็นด้ามงานะเป็นปากกาด้ามงาฝักงานะครับอีกด้ามหนึ่งนะครับนะถือว่าเป็นมีดชั้นครูนะ ก็มาวางให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะครับจะมาเปิดให้ท่านชมก็จะเป็นเล่มนี้นะครับนะเป็นปากกาด้ามงาฝักงาก็ยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะ นะครับส่วนที่วางไว้ด้านล่างจะเป็นผ้ารอยเท้านะครับของหลวงพ่อเดิมแล้วก็จะใต้ลงมาสักนิดนึงจะเป็นเสื้อยันนะ ซึ่งเป็นเสื้อยันที่หลวงพ่อท่านได้สร้างเอาไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2483 นะ เอามาให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะครับก็ อย่าลืมนะครับหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือจะเป็นท่านเก่านะครับเมื่อท่านชมแล้วหากท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมหรือว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกัน ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะ ก็ฝากนะครับนะ เพื่อนๆนะครับนะแฟนคลับทุกๆท่านด้วยนะ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็จะไม่เสียเวลานะครับในการ มาเยี่ยมชมนะครับนะก็คือจะใช้เวลาประมาณสั้นๆนะครับนะสัก10กว่านาทีประมาณนี้นะครับนะ จะได้นำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับมาให้ท่านได้รับชมแล้วขออนุญาตก็จะวางดินสอนะครับเอาไว้นะ พูดถึงหลวงพ่อเดิมนะครับจะเป็นที่ทราบกันนะครับในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพนะ ก็ชื่อเสียงของท่านนั้นต้องบอกว่าคาจรคาใจนะครับไปทุกที่ทุกหนทุกแห่งนะครับนะทั้งในและต่างประเทศต้องเรียนอย่างนั้นนะ นี่นะครับเป็น อีกเล่มหนึ่งนะครับเป็นมีดชั้นครูนะ นะครับนะเป็นมีดปากกานะครับสามกษัตริย์นะสามกษัตริย์นะครับเฉพาะใบก็อยู่ที่ 2.5 รวมด้ามฝักก็อยู่5 นิ้วนะครับอยู่ที่ 5 นิ้วนะ เอาละนะครับก็ จะ ใช้เวลานะครับนะก็ ไม่เนิ่นนานนะครับไม่เนิ่นนานนี่นะครับก่อนที่เราจะไปชมในส่วนของภายในก็ มาไล่ดูในส่วนของภายนอกนะครับนะให้ ชัดๆกันก่อนนะ เป็นมีดยุคกลางนะครับของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะ นี่นะครับก็ มีเดี๋ยวขออนุญาตก็จะซูมนะครับให้ท่านได้ เห็นรายละเอียดนะครับเห็นรายละเอียดนะ นี่นะครับนะหลักๆในการทำคลิปนะครับจะเน้นซูมนะครับต้องการให้ท่านได้อ่านรายละเอียดต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเก่านะครับและความเป็นธรรมชาตินะความเป็นจริงอย่างนี้เป็นต้นนะ เอาละนะครับพอดูในส่วนของภายนอกนะครับนะ ไปแล้วนะครับนะก็ อยากจะให้ดูในส่วนของภายในนะครับนะ ในมีดหนึ่งเล่มจะมีองค์ประกอบด้วยกันก็คืออยู่3ส่วนใหญ่ๆนะครับนะส่วนที่1ก็จะเป็นในส่วนของฝักนี่แหละนะครับส่วนที่2นั้นก็จะเป็นในส่วนของด้ามและส่วนที่3ก็จะเป็นในส่วนของใบนะ พูดถึงใบนะครับเราก็มาดูกันนะครับนะนี่นะครับนะ ก็ลองมาพิจารณาถึงความเก่านะครับใบนั้นเต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลนะ ตอกลายเสมาใบโพเต็มใบนะครับนะเป็นเสมาใบโพเต็มใบนี่นะ นะครับจะ ให้ท่านได้ชมนะครับนะ ในสายตาและก็มุมมองของท่านซะก่อนนะครับนะ ว่า มีความเก่านะครับนะก็คือแบบไหนอย่างไรนะ หลักการในการสังเกตนะครับก็คือ1แหละก็คือให้เข้ามาพิจารณาถึงความเก่านะครับตามที่ผมได้เคยเรียนเอาไว้นะครับ2นั้นก็จะมาดูในของความเป็นธรรมชาตินะ และส่วนที่3นั้นก็จะลองมาพิจารณาในถึงความเป็นจริงนะครับนะ ว่ามีดทุกเล่มนั้นก็ล้วนแต่ว่าได้ผ่านนะครับการคัดเลือกได้ผ่านการคัดกรองมาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีแล้วล่ะนะครับส่วนท่านจะเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรนะ ก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับนะ ก็ คงจะยากนะครับจะให้ทุกคนนั้นเห็นเหมือนกันคิดเหมือนกันทำเหมือนกันนะ ก็คงจะเป็นไปได้ยากนะครับจึงมีคำกล่าวอยู่ว่า2คนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไรก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมนะครับส่วนอีกคนที่เขามีสายตาแหลมคมนะ ไม่ว่าจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆนะ ก็ คงจะไปคาดหวังนะครับให้ทุกคนเห็นเหมือนกันคิดเหมือนกันทำเหมือนกันก็เป็นไปได้ยากนะครับนะอันนี้ก็ เรียนทุกท่านนะครับนะเอาไว้นะ เป็นอันว่านะครับไม่ว่าจะเป็น สิ่งไหนก็แล้วแต่นะครับหากท่านมองแล้วตรงจริตท่านหรือท่านพอใจนะครับนะสิ่งนั้นคือเนื้อคู่ของท่านแล้วนะครับนะสิ่งนั้นคือเป็น คู่บารมีของท่านแล้วนะครับนะ ก็ใครจะมองเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรก็ เป็นเรื่องของเขาอะนะครับนะเป็นเรื่องของเขานะของทุกอย่างนะครับเมื่อเรามีอะไรก็ตามนะ หากไปลองไปให้คนดูนะครับเกิน2คนขึ้นไปนี่ก็ รับรองว่าเห็นไม่เท่ากันเห็นไม่เหมือนกันนะครับนะ คนที่มองไม่เห็นก็เกี่ยวกับบารมีของเขาด้วยนะครับนะ จริงๆคนที่มีเงินนะครับนะมหาศาลนะครับนะก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีสิทธิ์ที่จะเป็นเจ้าของได้นะเพราะว่าเขา บารมีไม่ถึงนะครับนะ โดยเพราะมีดหมอหลวงพ่อเดิมเนี่ยต้องผู้ที่มากบารมีจริงๆนะครับถึงจะได้คู่ควรว่ากันง่ายๆนะ นี่นะครับมาให้ท่านได้ชมนะครับลองชมดูนะครับเมื่อท่านชมแล้วนะครับอยากจะ ติดตรงไหนนะครับอยากจะสอบถามนะครับนะตรงไหนอย่างไรก็ ถามมาได้เลยนะครับในทุกคำถามมีคำตอบนะครับยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะที่ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั่นก็คือในเรื่องของเกแท้นะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบนะครับฟังดูผิวเผินเหมือนดูว่าจะดีนะ แต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับนะอันนี้ก็ฝากนะครับนะพี่น้องนะครับหรือว่าแฟนคลับทุกๆท่านเอาไว้นะ ก็ ทางที่ดีนะครับก็ เราเข้ามาศึกษานะครับเข้ามาเรียนรู้ดูก่อนนะครับนะ ก็คือ เมื่อติดตรงไหนนะครับนะอยากจะสอบถามรายละเอียดต่างๆก็นะครับถ้ามีดอยู่ในหน้าจอนะครับเป็นมีดของผมเองนี่ก็ ยินดีนะครับยินดีที่จะให้ทุกคำถามอาจตอบให้ในทุกคำถามนะ ยกเว้นเป็นมีดของท่านอื่นนะครับแม้กระทั่งเป็นมีดของที่บอกว่าเป็นของท่านเองนะ ก็เนื่องจากว่ามีดทุกเล่มมีที่มาที่ไปนะครับนะ ก็ผมเองก็ไม่อยากไปวิพากษ์วิจารณ์นะ ไม่อยากที่จะไปเสียมารยาทในการที่จะ เข้าไปเขาเรียกว่าวิพากษ์วิจารณ์ของมีดท่านอื่นว่ากันง่ายนะครับนะ ที่สำคัญนั้นก็ ไม่ต้องการไปละเมิดนะครับนะไม่อยากไปละเมิดนะถ้าเป็นเซียนนะครับนะอย่างมืออาชีพนะครับเซียนที่มืออาชีพจริงๆนะครับนะ ก็จะ ไม่ได้ไปตอบนะครับไม่ไปละเมิดนะครับนะ ของใครว่ากันง่ายนะครับนะอะไรที่เป็นสมบัติของท่านอื่นนะครับนะ เซียนอย่างมืออาชีพนี่ก็จะไม่ไป เขาเรียกว่าวิพากษ์วิจารณ์นะครับนะของเขานะ อันนี้ก็เรียนทุกท่านเอาไว้นะครับนะเอาล่ะพอดูในส่วนของนะครับนะก็คือใบไปแล้วนะครับก็ลองมาดูในส่วนของ กันนะครับนะกันนี่ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่เรียกว่าสำคัญมากๆนะครับนะเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารสำคัญสำคัญเช่นเกศาของหลวงพ่อนะ หรือจะเป็นในเรื่องของแผ่นตะกรุดนะครับนะผงนะครับนะที่หลวงพ่อท่านได้ทำการปลุกเสกเอาไว้นี่ที่เขาเรียกผงอาติเจนะอาจจะถูกบรรจุเข้าไปในแกนกลางของมีดนะครับนะเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนะครับตามที่ท่านได้เห็นอยู่นะประมาณนี้นะครับประมาณนี้เรียกว่าแน่นปึ๊กเลยนะครับนี่นะ ให้ท่านดูนะครับนะ มีดสามกษัตริย์นะครับเล่มนี้ถือว่าเป็นทองนะครับนะเส้นใหญ่อยู่ตรงกลางนะ เป็นแหม79นะครับนะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของนะครับก็คือด้ามนะครับนะก็สุดจะฉ่ำนะ เขาเรียกว่างาดิบๆนะครับงาฉ่ำๆงาแท้ๆนะ นี่เอามาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้รับชมนะครับนะ ก็ทุกส่วนถือว่ายังสมบูรณ์นะครับถือว่ายังสมบูรณ์นะ ก็มีทุกเล่มนะครับก็ล้วนแต่ ผ่านการคัดเลือกมาเป็นอย่างดีนะครับนะไม่ใช่ว่าสเปะสปะนะ ที่สำคัญนะครับก็เคยเรียนทุกท่านเอาไว้นะครับมีดที่ผมได้มาเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ไปเก็บนะครับนะมาจากบ้านๆนะครับจากชาวบ้านนะ เป็นมีดตกทอดนะครับมาจากรุ่นสู่รุ่นนะ นะครับไม่ใช่ไปได้จากเซียนที่ไหนนะครับนะก็เป็นมีดที่ ผม เก็บนะครับนะไล่เก็บจากบ้านๆนะครับนะชาวบ้านมาทุกเล่มเลยนะครับนะ ทุกเล่มเลยนะ ก็ เป็นมีด มาจากชาวบ้านว่ากันง่ายนะครับนะ ของจริงของเก่าก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับมือชาวบ้านนะครับเพียงแต่ว่าใครจะ เข้าถึงนะครับนะไม่ถึงก็เท่านั้นเองนะ นี่นะครับมาให้ท่านได้ดูให้ท่านรับชมนะครับนะก็ ใช้เวลานะครับนะแป๊บเดียวนะครับปาเข้าไป12กว่านาทีนะนี่นะครับก็นะลองเข้ามาดูนะครับนะ ก็ลองสัมผัสดูนะครับนะผมมี ภาพนะครับนะเมื่อท่านชมแล้วนะครับจริงๆเวลาผมทำคลิปนี่นะ ผมเน้นซูมนะครับต้องการให้ท่านดูรายละเอียดเกี่ยวกับ ผิวของมีดเนื้อของเหล็กนะ นะครับนะเน้นซูมในเรื่องของ ความเก่าความเป็นธรรมชาติคราบไคลอะไรต่างๆพวกนี้นะ เอามาให้ท่านได้ สัมผัสให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ศึกษานะครับนะ ว่ามีความเก่าจริงไหมมีความเป็นธรรมชาติจริงไหมอะไรอย่างนี้นะครับก็อยู่ที่ มุมมองของแต่ละท่านนะครับนะว่าจะมองเห็นเท่ากันหรือเปล่านะครับนะแต่อย่างไรก็ตามผมเชื่อว่ามองเห็นไม่เท่ากันนะ ตามคำที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนะ เอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ13กับ47วินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่ๆหรือจะเป็นท่านเก่านะครับนะอย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมนะครับหากท่านเห็นว่า ดีนะครับแล้วก็มีประโยชน์ต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมหรือว่าเห็นว่าดีมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการ กดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะ หรือว่าท่านใหม่ๆนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับหากท่านชมแล้ว